เดี๋ยวนี้ถ้าเราตามข่าวรถยนต์ไฟฟ้ากันนะครับ จะเห็นเลยว่ามันมีทั้งข่าวดีข่าวร้ายปนกันไปหมดเลยใช่ไหมครับ วันนี้แหละเราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังพาดหัวข่าวพวกนี้กัน แล้วมาดูกันว่าความจริงที่ซ่อนอยู่ในตลาดรถ อี วี คืออะไรกันแน่ ก็เลยมาถึงคำถามใหญ่ที่หลาย ๆ คนน่าจะคิดอยู่ในใจตอนนี้เลย ตกลงแล้วเนี่ย ยุครุ่งเรืองของรถยนต์ไฟฟ้ามันจบลงแล้วจริง ๆ หรอ ท่ามกลางสัญญาณจากตลาดที่มันดูจะขัดแย้งกันเองเหลือเกิน ภาพที่ออกมามันเลยดูย้อนแย้งกันแปลก ๆ นะครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยยอดขายรถ อี วี มือหนึ่ง อืม เหมือนจะโตช้าลง แต่ในทางกลับกัน ตลาดรถมือสองกลับโตระเบิดเลย เหมือนกับว่าตลาดรถใหม่เนี่ยกำลังเหยียบคันเร่งแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่ตลาดรถมือสองนี่สิครับ เหยียบมิดเลย ไอความย้อนแย้งที่ว่านี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย และมันกำลังจะเผยอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับอนาคตของวงการรถยนต์ครับ โอเคครับ มาลุยกันต่อเลยคำตอบของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันซ่อนอยู่ในเรื่องการเงินเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ แต่คนมักจะมองข้ามไป นั่นก็คือเรื่องของค่าเสื่อมราคานั่นเองครับ ดูตัวเลขนี้สิครับ ลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า รถยนต์ไฟฟ้าคันหนึ่งเนี่ย พอใช้ไปแค่ สาม ปี มูลค่ามันจะหายไปครึ่งหนึ่งเลย แล้วพอเราเอาไปเทียบกับรถยนต์สันดาปหรือรถใช้น้ำมันปกติ ที่ค่าเสื่อมมันอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเห็นเลยว่าช่องว่างตรงนี้มันเยอะมาก แล้วไอ้ช่องว่างตรงนี้นี่แหละครับ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนเรื่องราวทั้งหมดที่เรากำลังจะเล่าให้ฟัง แล้วคำถามคือทำไมล่ะทำไมรถ อี วี มันถึงราคาตกเร็วขนาดนั้นคำตอบหลักๆ เลยนะคะ มันมีอยู่ สาม ข้อด้วยกัน ข้อแรกเลยนะครับ เขาบอกว่ารถ อี วี เนี่ย มันก็เหมือนสมาร์ทโฟนติดล้อดีๆ นี่เอง คือเทคโนโลยีมันไปเร็วมากครับ ทั้งซอฟต์แวร์ ทั้ง เอ ไอ ทั้งแบตเตอรี่รุ่นใหม่ มันอัปเดตกันตลอดเวลา จนทำให้รถที่เพิ่งออกมาแค่ สาม ปีเนี่ย รู้สึกตกรุ่นไปซะแล้ว ข้อที่ สอง อันนี้สำคัญมาก ก็คือความกังวลเรื่องแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่เนี่ยมันก็เหมือนหัวใจของรถ อี วี เลยใช่ไหมครับ คนซื้อก็ยังกังวลกันอยู่ว่า เอ๊ะ มันจะใช้ได้นานแค่ไหน แล้วถ้ามันเสื่อมระยะทางวิ่งลดลง แล้วถ้าต้องเปลี่ยนทีนึงล่ะ โอ้โห ค่าใช้จ่ายนี้ไม่ใช่น้อยๆ เลย ทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่าว่าไอ้ค่าเสื่อมราคาที่มันดูเหมือนจะเป็นข้อเสียสำหรับเจ้าของคนแรกเนี่ย มันกลับกลายเป็นตัวจุดระเบิดให้ตลาดรถมือสองมันบูมขึ้นมาได้ยังไง แล้วผลลัพธ์มันก็ออกมาเป็นภาพนี้เลยครับ ชัดเจนมาก จะเห็นว่ายอดขายรถใหม่โตแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ถือว่าโอเค แต่ดูตลาดรถมือสองสิครับ พุ่งไปเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์โตเร็วกว่ากันเกือบ สี่ เท่าเลยทีเดียว แล้วเหตุผลหลักๆ ข้อหนึ่งเลยก็คือ มันกำลังจะมีรถ อี วี จำนวนมหาศาลทะลักกลับเข้ามาในตลาดครับ เพราะว่ารถที่คนเช่าซื้อกันไปเมื่อ สาม ปีก่อน ช่วงที่ อี วี เริ่มบูมใหม่ๆ ตอนนี้มันกำลังจะหมดสัญญาเช่ากันแล้ว พอมีรถเข้ามาในตลาดเยอะๆ แบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ ราคามันก็ต้องลงเป็นธรรมดา ตอนนี้ส่วนต่างราคาระหว่างรถ อี วี มือ สอง กับรถน้ำมันมือ สอง เนี่ย มันแคบลงมาเหลือแค่ประมาณพันดอลลาร์เองครับ พูดง่ายๆ คือมันจับต้องได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แน่นอนว่าสถานการณ์แบบนี้ ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่เขาเห็นอยู่แล้วครับ แล้วพวกเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกำลังปรับแผนกันเป็นใหญ่เลย อย่างเคสของ General Motors หรือ จี เอ็ม เนี่ย น่าสนใจมากครับ เขาไม่ได้มองตัวเองว่าเป็นแค่บริษัททำรถยนต์แบบเดิมๆ อีกต่อไปแล้ว แต่กำลังพลิกโฉมตัวเองให้กลายเป็นบริษัทเทคโนโลยีแบบเต็มตัวเลย เราจะเห็นการขยับตัวที่น่าสนใจจากหลาย ๆ ค่ายเลยครับ อย่าง Volkswagen เนี่ยถึงกับข้ามรถรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไปเลย เพื่อจะเร่งเอารุ่นปี สองพันยี่สิบเจ็ด ที่อัปเดตแล้วออกมาให้เร็วขึ้น ส่วน Ford ก็หันมาโฟกัสรุ่น อี วี ที่ทำกำไรได้จริง ๆ ไม่กี่รุ่น ขณะที่ จี เอ็ม เองก็ลดกำลังการผลิตในระยะสั้นลง เพื่อให้มันพอดีกับความต้องการของตลาดตอนนี้ ต้องย้ำตรงนี้เลยนะครับว่า นี่ไม่ใช่การถอยหลัง หรือยอมแพ้กับอนาคตของรถไฟฟ้า แต่มันคือการปรับหมากปรับกลยุทธ์ใหม่ เพื่อให้ธุรกิจมันทำกำไรได้ และก็เพื่อปรับตัวให้เข้ากับตลาดที่มันโตขึ้นและมีdynamic ที่เปลี่ยนไปครับ ทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่บทสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ครับ นั่นก็คือบทบาทของตลาดรถมือสอง ซึ่งมันเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยที่จะทำให้รถ อี วี เข้าถึงคนหมู่มากได้จริง ๆ เพราะถ้าเรามาดูความจริงกันนะครับ คนส่วนใหญ่ในโลกเนี่ยไม่ได้ซื้อรถคันแรกจากโชว์รูมป้ายแดงนะ ไม่ว่าจะในยุโรป อเมริกา หรือโดยเฉพาะในประเทศกำลังพัฒนาอย่างบ้านเรา ตลาดหลักคือตลาดรถมือสองทั้งนั้นเลยครับ ดังนั้นการมีตลาดรถมือสองที่แข็งแกร่ง ที่ราคาเข้าถึงง่ายเนี่ย มันไม่ใช่แค่ผลพลอยได้จากการเปลี่ยนผ่านสู่ยุค อี วี นะครับ แต่มันคือกลไกที่จำเป็นที่ขาดไม่ได้เลย ถ้าเราอยากจะเห็นการใช้งานรถ อี วี ในวงกว้างจริง ๆ ทีนี้เมื่อรถ อี วี มือสองเป็นล้านล้านคันกำลังจะทะลักเข้าสู่ตลาด คำถามใหญ่ต่อไปมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เรื่องราคาอีกแล้ว แต่อาจจะกลายเป็นเรื่องของความไว้วางใจแทน ว่ารถมือสองเหล่านี้มันจะยังดีอยู่ไหม มันจะยังน่าเชื่อถืออยู่หรือเปล่า ก็น่าคิดนะครับ ว่าโจทย์ต่อไปของวงการนี้จะเป็นอะไร